เออ เออ ไม่จ่ายตังค์ โอ้ ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ นี่วันนี้นะคะเดี๋ยวออมจะเป็นแม่ค้าอีกหนึ่งวัน ก็เท่าที่จำได้นะคะทุกคนก็คือ เหมือนจะได้ของใหม่ก็คือชาเขียวนะคะ เครื่องดื่มใหม่นั่นเอง หมดเงินไปกับ เอ่อการตกแต่งร้านนะคะ นี่ AomSincere จำกัดมหาชน แต่แต่ มาดูกันนะคะทุกคนว่าวันนี้ออมจะเจอแบบ ใครแปลกๆมาช่วยหรือเปล่า ตอนนี้เลเวลสามนะคะแปดโมงเช้า วันใหม่ มีของมาส่งไหม ของจะมาส่งตรงนี้นะคะ อันนี้คือเขากั้นเพื่อแบบให้ส่งให้ของออกมาส่งปะเนี่ย สวัสดีจ้า ทักทายประชาชนนะคะ ไปดีกว่า แล้วก็ทักทายแมว แม่เหมียว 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 อันนี้คือเงาเรานะคะ มันมีแบบ เพิ่งเห็นว่าแบบเลือกผู้หญิงผู้ชายได้ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะคะ ร่างบางๆ คิดว่า มา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า สินค้าเราเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ปิดอยู่ โอ้ ของต้องเติมของแล้วนะคะ ของเรามีนิดเดียวเอง ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สองร้อยสี่สิบแปด เหรียญเท่านั้นนะคะทุกคน ดูสิเข้ามา อันนี้คือแบบสแกนนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ไม่ค่อยเข้าตรงนี้กันนะคะ เขาจะเข้าตรงนี้ แล้วก็ตลกมาก อันนี้คือห้องน้ำของเราหรือเปล่า ปิดไม่ได้นะคะ ประตูตรงนี้ หรือว่าจะเอาไว้ขังโจร อ๋อ อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะว่า ในอนาคตอาจจะมีโจรก็ได้ เราก็จะขังเขาไว้ตรงนั้น สต็อกเรามีของไหม เราไม่มีของอะไรเลยทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวออมจะ ไป supermarket ไปออเดอร์ เกลือเหรอ เอาเกลืออะไรกันค่ะทุกคนปะเดี๋ยวเราไปเริ่ม วันใหม่กันดีกว่า ตอนนี้เราก็ ขายของใหม่กันดีกว่านะคะ เราเติมสต็อกก่อน วิ่งสู้ฟัด วิ่งสู้ฟัด ทิ้งจ้า มันเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยววันไหนออมแบบ stream นะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่นเกมนี้แหละ เรียบร้อย ไปจ้า อุ้ย มีคนมา อุ้ย มีคนมาช่วยเรา ว้าว สวัสดีจ้า มันจะมีแชท เดี๋ยวให้ดูแชทนะคะ นี่จะมีแชทซ้ายมือตรงนี้ สีแดงๆนะคะ นี่ ก็ มีสองคนมาช่วยเรานะคะ โอเค มีคนมาช่วยแล้วนะคะ เขาจะเล่นกับเรานะคะ เล่นได้นะคะ มาช่วยกันนะ โอเค เอาไปเอาแท็บเล็ตเผื่อแบบว่าเรามี สี่สิบหกเหรียญเองอะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาช่วย เอ่อ โอ้ มีอยู่ สี่สิบหกเหรียญ ซื้ออะไรไม่ได้นะคะ <laughs> เราควรจะเปิดร้าน ทุกคนคะ ตอนนี้แบบคนเยอะมาก ทุกคนแบบขยันขันแข็ง มาช่วยไหม <laughs> ทุกคนดู มีคนอยู่บนเคาน์เตอร์ เออ เออ ไม่จ่ายตังค์ โอ้ ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ นี่ ไม่จ่ายตังค์ <laughs> ทำไมไม่จ่ายตังค์ ทำไมไม่ยอมจ่ายตังค์ อุ้ย ไม่จ่ายตังค์อีกแล้ว อีกแล้ว รู้สึกว่า <laughs> ทุกคนตลกมาก โอ้ อู้ ทำไมตังค์เหลือศูนย์ ทุกคนทำอะไร ตังค์เหลือศูนย์ คิดตังค์ เออ รู้สึกวุ่นวาย อ๋อ อันนี้ <laughs> โอ้โห แปลกๆนะทุกคน ออมน่าจะต้องลงสนามแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรอะ โอเค เดี๋ยวให้ เพื่อน เฮ้ย หนีไปไหน เอาหาย นี่ขโมยของเหรอ บ้า ทำไมมาขโมยของแบบนี้ไม่น่ารักเลย โอ้รู้แล้วไม้กวาดตัวนี้เอาไว้แบบกระทืบคนนะคะ แต่อุ๊ย อู้กั้นตรงนี้เลย โอ้ ทำไมไม่ยอมจ่ายตังค์ล่ะ ไปไหนแม่เสือสาว อุ้ยน้ำสองขวด บ้าบอสามขวด โอ้ my god อันนี้ออมแบบ หัวจะปวด ขอบคุณค่ะ วิซื้อเยอะนะเนี่ยคนนี้ ชอบปัดมากค่ะ ตอนนี้ ทำไมเหมือนเราจะไม่มีเงินเลยทุกคน เขาทำอะไรกับร้านเรา ไล่ออกให้หมด เก้า ห้าสิบห้า ขอบคุณค่ะ เมื่อไหร่ร้านจะปิดร้านแค่จะปิดแล้วอีกชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงทุกคน เป็นกำลังใจให้ร้านออมด้วย ออมไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ออมไม่มีตังค์แล้ว <laughs> เขาทำอะไรดูดูหนังเหรอ เออ จบวัน ติดลบ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ใคร ปิดวันให้เราเนี่ย วันที่ห้า ทุกคน